พระพุทธชินราชงามเลิศ ถิ่นกำเนิดพระนเรศวร สองฝั่งน่านล้วนเรือนแพ หวานฉ่ำแท้กล้วยตาก ถ้ำและน้ำตกหลากตระการตา จังหวัดพิษณุโลกเมืองสองแคว สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค เก้า พิษณุโลก ซึ่งเป็นหน่วยฝึกที่ได้รับการคัดเลือกในกลุ่ม สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค เป็นหน่วยฝึกประกันคุณภาพ การพัฒนาฝีมือแรงงานดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามโครงการพัฒนาศักยภาพแรงงาน ตามมาตรฐานประกันคุณภาพ การพัฒนาฝีมือแรงงาน เพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
ในนามของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคเก้าพิษณุโลก การดำเนินงานประกันคุณภาพการพัฒนาฝีมือแรงงานของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคเก้าพิษณุโลกในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ท่านอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานหม่อมหลวงบุญทลิกสมิติ ได้กำหนดนโยบายให้ดำเนินงานอย่างต่อเนื่องในทุกจังหวัด สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคเก้าพิษณุโลกได้ถือเป็นแนวปฏิบัติที่สำคัญ โดยให้ความสำคัญในทุกรายละเอียดของกระบวนการฝึกอบรมเพื่อมุ่งหวังให้ผู้ผ่านการฝึกอบรมเป็นแรงงานที่มีคุณภาพตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานและมีความพร้อมสำหรับการเคลื่อนย้ายแรงงานเสรีโดยได้ดำเนินการตามระบบประกันคุณภาพ เจ็ด มาตรฐาน สามสิบ ข้อกำหนด
มาตรฐานที่หนึ่ง หลักสูตรการฝึกอบรมต้องสอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบกิจการ โดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค เก้า พิษณุโลก ได้จัดทำแบบสำรวจเพื่อส่งให้กับสถานประกอบกิจการ อาทิเช่น สภาอุตสาหกรรม สภาหอการค้า สถานประกอบกิจการ เอส เอ็ม อี เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาทำการวิเคราะห์ความต้องการในการพัฒนาฝีมือแรงงาน โดยเรียงลำดับจากความต้องการมากไปหาน้อย และอีกส่วนหนึ่ง สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค เก้า ได้ตั้งคณะทำงานเพื่อให้คำแนะนำการพัฒนาฝีมือแรงงานแก่สถานประกอบกิจการ และรับข้อมูลในความต้องการอันนี้กลับมาวิเคราะห์ นำข้อมูลที่ได้มาทำการวิเคราะห์ โดยจัดเรียงลำดับความสนใจจากมากไปหาน้อย เพื่อนำมาจัดทำแผนการฝึกอบรม และนำแผนการฝึกอบรมที่ได้เข้าสู่ที่ประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาแรงงาน และประสานงานการฝึกอาชีพประจำจังหวัดพิษณุโลก เพื่อขอคำแนะนำเพิ่มเติม ให้แผนการดำเนินงานสอดคล้องกับทิศทางยุทธศาสตร์ของกลุ่มจังหวัดทางภาคเหนือตอนล่าง และสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของสถาบันพัฒนาพิษณุโลก ซึ่งหลักสูตรการฝึกอบรมที่ใช้จะเป็นหลักสูตรกลางของกรม ในกรณีที่เป็นหลักสูตรเฉพาะสถานประกอบกิจการ ที่กรมยังไม่มีหลักสูตร สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคเก้าพิษณุโลก จะร่วมกับสถานประกอบกิจการในการสร้างหลักสูตร โดยอิงสมรรถนะที่ต้องการในงานนั้นๆ โดยอยู่บนพื้นฐานของภาคความรู้ ทักษะ และทัศนคติจัดทำเป็นหลักสูตรในการฝึกอบรม เพื่อนำเสนอต่อท่านผู้อำนวยการอนุมัติในลำดับต่อไป
สำหรับมาตรฐานที่สองผู้รับการฝึก เป็นขั้นตอนการดำเนินงานก่อนการฝึก ระหว่างฝึกและจบฝึก ในข้อกำหนดประกอบด้วย ห้า ข้อกำหนด ซึ่งข้อกำหนดที่หนึ่งเกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้รับการฝึก การแนะนำการฝึกแก่ผู้รับการฝึก การคัดเลือกและการปฐมนิเทศการฝึก ลำดับแรกเราจะจัดทำประกาศรับสมัคร ก่อนการประกาศรับสมัคร เราต้องดูความพร้อมของสถาบันว่ามีความพร้อมที่จะเปิดฝึกสาขาใดบ้าง และความต้องการของตลาดแรงงานว่ามีความต้องการเปิดฝึกในสาขาใด หลังจากนั้นก็ประกาศรับสมัคร ข้อมูลการประกาศรับสมัครจะประกอบไปด้วย ข้อกำหนดต่างๆ ได้แก่วุฒิการศึกษาอายุ เพศ เอกสารประกอบการรับสมัคร หลังจากนั้นเมื่อมีผู้มาสมัครแล้ว เราต้องเตรียมความพร้อมทางด้านเอกสารแนะนำการสมัคร ไม่ว่าจะเป็นแผ่นพับ โบชัว เอกสารแนะแนวต่างๆ เพื่อประกอบในการตัดสินใจของผู้สมัครว่า อนาคตในการทำงาน ความก้าวหน้าในอาชีพ ที่จะต้องฝึกเนี่ยจะจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ดูความเรียบร้อยในการกรอกใบสมัคร ว่าผู้สมัครกรอกใบสมัครครบถ้วนไหม ตรวจสอบหลักฐานเอกสารประกอบ เมื่อรับสมัครเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีการคัดเลือกและปฐมนิเทศการฝึก ในการคัดเลือกเราก็จะมีคณะกรรมการในการคัดเลือก ในเมื่อคัดเลือกได้แล้ว โดยการสัมภาษณ์เราก็จะประกาศผลการคัดเลือก แล้วก็จัดปฐมนิเทศ ในการปฐมนิเทศเราชี้แจงกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องในการฝึก ชี้แจงอาคารสถานที่ แนะนำผู้บริหาร แนะนำเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง หลังจากปฐมนิเทศแล้วเราจะมีการประเมินความรู้พื้นฐานผู้รับการฝึก ไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางด้านช่าง ความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์เบื้องต้น เพื่อประกอบการประเมินว่าผู้รับการฝึกมีความพร้อมที่จะฝึกในสาขานั้นๆไหม หลังจากนั้นเราจะเปิดฝึกในสาขาที่เกี่ยวข้องตามระยะเวลาที่กำหนด เมื่อผู้รับฝึกจบฝึกในสถาบันแล้ว เราจะฝากฝึกในสถานประกอบการ เมื่อจบฝึกในสถานประกอบการแล้ว เราจะดำเนินการประเมินว่าผู้รับการฝึกได้คะแนนเท่าไหร่ ประกาศจบฝึก จัดทำทะเบียนผู้รับการฝึก จัดทำวุฒิบัตร จัดทำระเบียนแสดงผลการฝึก มอบให้กับผู้รับฝึกไปใช้ประโยชน์ในการสมัครงานต่อไป หลังจากจบฝึกแล้ว เราต้องติดตามผลการมีงานทำของผู้รับการฝึกภายใน สาม เดือน รายงานผู้บังคับบัญชาให้รับทราบ แล้วก็รายงานกรมต่อไปค่ะ
มาตรฐานที่สามครูฝึกในการสรรหาวิทยากรภายนอกสถาบันได้ประชาสัมพันธ์ทางสื่อต่างๆเพื่อรับสมัครวิทยากรและได้ดำเนินการตามระเบียบของกรมโดยการมีการแต่งตั้งคณะกรรมการคัดเลือกตามขั้นตอนของกรมพร้อมทั้งได้จัดทำทะเบียนวิทยากรครูฝึกตลอดจนในการจัดทำแผนการฝึกของครูฝึกครูฝึกได้มีการจัดทำแผนการฝึกคู่มือการฝึกและเอกสารประกอบการฝึกเช่นใบเตรียมการสอนใบข้อมูลใบงานใบขั้นตอนการปฏิบัติงานตามรูปแบบของระบบประกันคุณภาพอย่างครบถ้วนในส่วนของความรับผิดชอบต่อผู้รับการฝึกครูฝึกได้ให้คำปรึกษาแนะนำแก่ผู้รับการฝึกมีการตรวจสอบเวลาเข้าฝึกอบรมอย่างสม่ำเสมอมีการติดตามสอบถามหากขาดฝึกอบรมติดต่อกันหลายวันพร้อมทั้งได้จัดหาและแนะนำสถานประกอบกิจการในจังหวัดและพื้นที่ใกล้เคียงที่มีคุณภาพพร้อมส่งเข้าฝึกงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้รับการฝึกในการถ่ายทอดความรู้ของครูฝึกได้ยึดหลักการถ่ายทอดความรู้ตามหลักวิชาการพร้อมทั้งมีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอให้ทันกับเทคโนโลยีและสภาพสังคมในปัจจุบันเพื่อนำมาปรับใช้ในการฝึกอบรมส่วนการนิเทศสอนงานสถาบันได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานและได้ดำเนินการนิเทศสอนงานพร้อมทั้งให้คำแนะนำเพิ่มเติมแก่ครูฝึกอย่างต่อเนื่องส่งผลให้การฝึกประสบผลสำเร็จตามที่คาดหวังไว้
มาตรฐานที่สี่นะครับเป็นในเรื่องของ วิธีการฝึกเราจะมีการจัดทำเอกสารการใช้สื่อและเครื่องมืออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับตรงนี้เราจะเน้นอยู่สามหลักสูตรด้วยกันหลักสูตรแรกก็เป็นหลักสูตรของฝึกเตรียมเข้าทำงานหลักสูตรยกระดับฝีมือแรงงานและหลักสูตรเสริมทักษะส่วนด้านการจัดพื้นที่การปฏิบัติงานนะครับให้มีความปลอดภัยนะครับเราได้จัดทำป้ายเกี่ยวกับข้อควรระวังในเครื่องของเครื่องมือเครื่องจักรครับมีวิธีการใช้งานมีป้ายวิธีการใช้งานข้อควรระวังต่างๆนะครับสำหรับเครื่องจักรในพื้นที่โรงฝึกงานมีเครื่องป้องกันอันตรายส่วนบุคคลระหว่างการปฏิบัติงานนะครับในเรื่องของถังดับเพลิงนะครับเราได้จัดให้มีอยู่ประจำจุดต่างๆในโรงฝึกงานนะครับพร้อมถึงมีการซักซ้อมวิธีการดับเพลิงอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งส่วนในเรื่องของการจัดทำแผนบำรุงรักษาเครื่องมือเครื่องจักรนะครับเรามีการจัดทำแผนการใช้งานของเครื่องมือเครื่องจักรนะครับประจำสัปดาห์และประจำเดือนนะครับซึ่งตรงนี้เราจะมีการบันทึกการใช้งานทั้งหมดนะครับในช่วงเวลาฝึกทั้งหมดเลยนะครับส่วนในเรื่องของวัสดุฝึกนะครับเราได้จัดการใช้งานนะครับสุดท้ายนะครับก่อนการจบฝึกนะครับเราจัดให้มีการทำความสะอาดเครื่องมือเครื่องจักรทั้งหมดเพื่อให้เกิดความพร้อมในการใช้งานในรุ่นต่อไปครับ
ครับเรามารู้สำรวจเกี่ยวกับเรื่องของแผนการฝึกแผนการฝึกของหลักสูตรฝึกเตรียมเข้าทำงานมีหกร้อยสี่สิบชั่วโมงในหกร้อยสี่สิบชั่วโมงก็จะแบ่งในภาคของเรื่องของความรู้และความสามารถและความรู้พิเศษแล้วมาสำรวจสมุดบันทึกการบันทึกก็จะสำรวจเกี่ยวกับเรื่องของบันทึกประจำวันแต่ละวันว่าเราสอนอะไรบ้างในเรื่องของแผนบันทึกสมุดการฝึกนี้มันก็จะมีเรื่องของใบเตรียมการสอนนะครับใบข้อมูลนะครับใบงาน ขั้นตอนปฏิบัติงานและใบทดสอบข้อมูลเหล่านี้จะทำให้เราการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพในเรื่องใบเตรียมการสอนมันก็จะบอกเรื่องของวัตถุประสงค์นะครับเรื่องของวิธีการฝึกนะครับตรงนี้ก็จะบอกเป็นข้อมูลทั้งหมดในเรื่องของในการฝึกเรียนเข้าทำงานนะครับในเรื่องของข้อมูลก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการสอนแต่ละวิชาแต่วิชานี้สอนเรื่องอะไรบ้างนะครับต่อมาใบข้อมูลเสร็จแล้วเราก็จะมีใบงานให้ใบงานนี้ก็จะทดสอบนะครับนะว่าใบงานนี้ให้ผู้รับการฝึกของเราเนี่ยทำตามใบงานเช่นการติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะครับว่าติดตั้งเช่นไรทำงานยังไงสามารถทำงานได้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะมีขั้นตอนขั้นตอนการติดตั้งเครื่องปรับอากาศก็จะติดตั้งของตัว fan coil นะครับนะแล้วก็ condensing unit นะครับให้เขาติดตั้งแล้วมีการเดินท่อนะครับใบงานตรงนี้ใบขั้นตอนตรงนี้นะครับเราได้ให้เขาทำงานปฏิบัติงานจริงนะครับติดตั้งของจริงสามารถทำงานได้นะครับเสร็จแล้วขบวนการทั้งหมด process ทั้งหมดที่ที่ทำงานทั้งหมดนี้เราก็จะมีเรื่องของการทดสอบนะทดสอบก็คือความรู้ความสามารถของเขาว่าเขาติดตั้งแล้วสามารถติดตั้งได้อย่างไรทำงานได้ไหมประสิทธิภาพได้ไหมโดยตามขั้นตอนที่เราให้ไปเสร็จแล้วเราก็จะได้รับผู้ฝึกที่มีประสิทธิภาพพร้อมให้ออกไปทำงานข้างนอกในสังคมสามารถทำงานได้ปฏิบัติงานได้นะครับทำให้ในสังคมของเราหรือสถานประกอบการสามารถยอมรับฝีมือของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคเก้าได้อย่าง ภาคภูมิใจครับ
กระบวนการถ่ายทอดของครูฝึกนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับในส่วนของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคเก้าจังหวัดพิษณุโลกกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับก็จะรับผู้รับการฝึกที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปที่จะเข้ามาในการฝึกฝีมือแรงงานในหลักสูตรเตรียมเข้าทำงานนะครับซึ่งเด็กในกลุ่มพวกนี้เนี่ยก็จะถูก drop out มาจากกรมอาชีวศึกษาหรือกระทรวงศึกษาธิการที่ไม่สามารถที่จะดำเนินการฝึกได้นะครับคราวนี้ในกลุ่มของเด็กพวกนี้เนี่ยนะครับก็จะมีพฤติกรรมในเรื่องของความเสี่ยงเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับกระบวนการในการถ่ายทอดของครูฝึกนะครับจึงจะเป็นอย่างยิ่งที่มีความสำคัญในการถ่ายทอดโดยใช้กระบวนการที่เรียกว่า เมียฟ นะครับลำดับแรกคือหนึ่งก็คือ motivation ในเรื่องของการนำเข้าสู่บทเรียนนะครับวิธีการนี้ก็คือ การได้เล่าถึงประวัติต่างๆ หรือเอาเนื้อหาต่างๆ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการฝึกเนี่ยมาเพื่อโน้มน้าวจิตใจให้กับผู้รับการฝึก เพื่อจะเข้ามาในการฝึกจริงๆนะครับในลำดับที่สองคือในเรื่องของ information นะครับก็คือการนำข้อมูลต่างๆ ที่เริ่มต้นจาก motivation ตัวนี้เนี่ยนะครับเข้ามาใช้ถ่ายทอดในเนื้อหาจริงๆนะครับใช้ฝึกใช้กระบวนการไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาในเรื่องของ knowledge ความรู้ต่างๆ ในเรื่องของ skill ทักษะต่างๆ หรือ attitude ในเรื่องวิธีการปฏิบัติงานนะครับหลังจากนั้นแล้วกระบวนการที่สามก็คือในเรื่องของ application ความหมายก็คือลักษณะของการให้ผู้รับการฝึก หลังจากที่เราถ่ายทอดข้อมูลความรู้ไปแล้วเนี่ย ให้ผู้รับการฝึกเนี่ยดำเนินการทดลองปฏิบัติในการฝึกนะครับ แล้วจากนั้นแล้วเข้าสู่กระบวนการในเรื่องของตัวที่สามคือ P ก็คือ Progress ก็คือการประเมินผลรูปแบบของการฝึกว่าหลังจากที่เราฝึกไปแล้วเนี่ย มีอะไรที่มีข้อบกพร่องมั่งแล้วครูฝึกก็จะดำเนินการเอาข้อบกพร่องตัวนั้นเนี่ยเอามาใช้ในการปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้กระบวนการในการฝึกเนี่ยมีประสิทธิภาพต่อไปนะครับ
มาตรฐานที่ห้าได้ด้านสถานที่และสภาพแวดล้อม ด้านสถานที่และสภาพแวดล้อมของการฝึกอบรม สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคเก้าพิษณุโลกได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ห้องฝึกอบรมภาคทฤษฎี มีเครื่องฉายภาพโปรเจคเตอร์ กระดานไวท์บอร์ด เครื่องเขียน สื่อการฝึกครบถ้วน และได้จัดห้องฝึกอบรมภาคทฤษฎีแยกส่วนกับการฝึกอบรมภาคปฏิบัติอย่างชัดเจน การฝึกภาคปฏิบัติได้จัดพื้นที่สำหรับการฝึกภาคปฏิบัติ โดยมีโต๊ะเก้าอี้ กระดานไวท์บอร์ด เครื่องเขียน พร้อมอุปกรณ์การฝึกครบถ้วน การจัดวางเครื่องจักรได้จัดวางตามมาตรฐานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ภายในอาคารมีพัดลมระบายอากาศ แสงสว่างที่เหมาะสม มีอุปกรณ์ดับเพลิง เส้นแบ่งเขตเครื่องจักรและทางเดิน มีป้ายด้านความปลอดภัยติดตั้งอย่างถาวร ด้านสิ่งแวดล้อมของโรงฝึกงาน ได้จัดให้มีจุดบริการน้ำดื่มครบทุกอาคาร มีการจัดแยกประเภทของขยะตามมาตรฐาน และมีการกำจัดขยะอย่างถูกวิธี แหล่งความรู้ สถาบันมีห้องสมุดกลาง และได้ติดตั้งชุดคอมพิวเตอร์พร้อมอินเทอร์เน็ตทุกอาคาร มีมุมหนังสือบอร์ดวิชาการ บอร์ดความรู้ทั่วไป การดำเนินกิจกรรม ห้าส สถาบันได้จัดทำแผนการดำเนินงานกิจกรรม ห้าส และได้จัดให้มีการตรวจประเมินอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้สถาบันได้มีนโยบายให้ดำเนินกิจกรรม ห้าส ครบทุกฝ่ายทุกอาคาร เพื่อเข้าร่วมโครงการการประกวดกิจกรรม ห้าส ของจังหวัดพิษณุโลก ด้วยความร่วมมือร่วมใจของบุคลากร ในการดำเนินกิจกรรม ห้าส อย่างจริงจัง สม่ำเสมอ ส่งผลให้สถาบันได้รับรางวัลจากการประกวดกิจกรรม ห้าส ของจังหวัดพิษณุโลกในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ด้วยครับ
มาตรฐานที่ หก การประเมินผลระบบการฝึก สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค เก้า พิษณุโลก ได้แต่งตั้งคณะทำงานประเมินผลระบบการฝึก และดำเนินการจัดการประชุมคณะทำงาน เพื่อกำหนดแนวทางในการประเมินผลระบบการฝึก โดยให้ฝ่ายแผนงานและวิชาการเป็นหน่วยศึกษาค้นคว้า จัดหาข้อมูลปัจจัยภายนอก ที่มีผลต่อระบบการฝึกของจังหวัดพิษณุโลก อาทิเช่น โครงสร้างทางเศรษฐกิจ สังคมประชากร ยุทธศาสตร์ แผนพัฒนาของจังหวัด และกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเป็นต้น จากนั้นมอบหมายให้ผู้รับผิดชอบการฝึกอบรมในหลักสูตร หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง ติดตามแบบสอบถามทั้ง ห้า แบบ ส่งกลับมายังคณะทำงาน ประเมินผลระบบการฝึก เพื่อรวบรวมและวิเคราะห์ผลระบบการฝึก ทั้งในภาพรวมและแยกตามด้านต่างๆ โดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูป คำนวณหาค่าเฉลี่ย นำสรุปผลการวิเคราะห์ในภาพรวมของสถาบัน เสนอต่อผู้อำนวยการ เพื่อพัฒนาปรับปรุงแก้ไขระบบการฝึกในด้านที่ได้ลำดับคะแนนน้อยที่สุด จากนั้นคณะทำงานประเมินผลระบบการฝึก จะวิเคราะห์ผลระบบการฝึกในภาพรวมของเครือข่ายภาค เก้า และจัดทำรายงานในระดับภาคนำเสนอต่อสำนักพัฒนาผู้ฝึก และเทคโนโลยีการฝึก เพื่อพัฒนาปรับปรุงระบบการฝึกในภาพรวมของกรมต่อไป
ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคเก้าพิษณุโลกเราได้ดำเนินการอย่างเป็นระบบนะครับตั้งแต่การแต่งตั้งคณะทำงานซึ่งจะมีการประชุมหารือถึงกลุ่มเป้าหมาย